สุขสบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็มาปรับพื้นที่นาครับผม รถไถน้าเบิ้มบ้านสำโรงเด้อพี่น้องเด้อครับผม น้าเบิ้มรถไถพี่น้อง รับปรับพื้นที่นาครับผม ไถนาปั้นคันแทนาครับผม ติดต่อได้ครับผม น้าเบิ้มบ้านสำโรงเด้อครับเด้อ ตำบลศรีณรงค์ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์พี่น้องครับผม เบอร์โทรก็ทิ้งไว้ใต้คลิปครับผม ถ้าเป็นงานปรับพื้นที่นาครับผมก็ชั่วโมงละ 600 เด้อพี่น้องเด้อครับผม ผู้ใดสนใจก็ติดต่อน้าเบิ้มได้ครับผม น้าเบิ้มบ้านสำโรงครับผมพี่น้อง ราคาบ้านๆครับผม ว่าสิปั้นคันแทนาครับผม ปรับพื้นที่นาครับผม ว่าสิขุดลอกถมดินครับผม ติดต่อน้าเบิ้มบ้านสำโรงเลยครับผม ฝากค่าประชาสัมพันธ์เลยครับผม เดี๋ยวเบอร์โทรก็สิทิ้งไว้ใต้คลิปครับผม ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเลยครับเด้อครับผม วันนี้ก็ได้ใช้บริการน้าเบิ้มบ้านสำโรงครับผม มาปรับพื้นที่นาครับผม ปรับพื้นที่นาแล้วตัวนี้ก็จะเป็นวางโซลาร์เซลล์พี่น้อง ชุดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ชุดใหญ่พี่น้อง ชุดเจ็ดแผงครับผม ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับผม แล้วเดี๋ยวว่าจ้างพี่น้องเนาะ ติดต่อน้าเบิ้มบ้านสำโรงครับผม มาปรับพื้นที่นาแล้วครับผม แล้วก็มาไถนาครับผม ผมดันดินขึ้นครับผม วางแผงโซลาร์เซลล์ครับผม สนใจติดต่อน้าเบิ้มครับผม บ้านสำโรงครับผม ราคาบ้านๆนะพี่น้องเด้อครับผม เฮ็ดงานบ่เอาเปรียบเจ้าของนาครับผม ชั่วโมงละประมาณ 600 พี่น้องครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เบิ่งได้ยังครับผมพี่น้อง สนใจอยากไถนาครับผม ปรับพื้นที่นา ลอกนาครับผม ปั้นคันถอกคันแทนาครับผม ติดต่อน้าเบิ้มได้ครับผม บ้านสำโรงครับผม ฝากค่าประชาสัมพันธ์ครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม เดี๋ยวเบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปครับผม ถ้าสนใจก็เบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปครับผม ติดต่อเราโดยตรงเนาะพี่น้องเนาะครับผม เรามีทั้งรถไถรถดำครับผม อยากได้รถดำแล่นดินถมดินก็ติดต่อเราได้ครับผม น้าเบิ้มบ้านสำโรงครับผมพี่น้อง เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม เบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปนะพี่น้องเด้อครับผม ฝากค่าประชาสัมพันธ์ครับผม ปรับพื้นที่นา ลอกนาครับผม ไถนาเนาะพี่น้องเนาะครับผม ราคาเป็นกันเองพี่น้อง ราคาบ้านๆครับผม ติดต่อน้าเบิ้มบ้านสำโรงครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ